สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูวิธีการบ่มตัวอะโวคาโดนะครับ ทั้งหมดนี้นะเพื่อนๆ ผมซื้อมาล็อตเดียวกัน ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นอะโวคาโดที่ได้มาแล้วก็เอาไว้ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ใส่ถุงไม่ได้ใส่อะไรเลย วางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็อีก2ลูกผมใช้วิธีการบ่มโดยใส่ไปที่ข้าวสารนะครับ เนื่องจากว่าตอนเด็กๆเนี่ย ผมจะมีพวกลูกเขาเรียกอะไรนะน้อยหน่าเวลาที่เราเก็บมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอามาบ่มให้มันสุกเร็วนะครับ ก็คือจะเอามาใส่ไว้ในถังข้าวสารนะครับ ก็เลยลองนึกว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเอาตัวอะโวคาโดมาใส่เนี่ยมันจะได้ผลไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองพิสูจน์กันนะครับ วิธีที่ผมใส่นะครับก็คือ ใส่ไว้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็เอาข้าวสารนะครับกลบไว้ แล้วก็ตัวถังข้าวสารเนี่ยก็ อาจจะมีฝาหรือไม่มีฝาก็ได้นะครับ ก็ปิดไว้ตามนี้ อันนี้ผ่านไปประมาณ4วันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองพิสูจน์กันว่าไอตัว ที่ผมบ่มไว้ในถังข้าวสารเนี่ยมันจะ work ไหม2ลูกนะครับ ผมลองบีบดูมันก็นิ่มแล้วนะครับเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันสุกแล้วนะ ลูกนี้น่าจะสุกมากกว่า ลูกนี้จะนิ่มมากกว่า ส่วนอันนี้ที่เอาไว้ข้างนอกนะครับ สั่งมาล็อตเดียวกันเลยเพื่อนๆ เนื่องจากว่าตอนที่เขาส่งมาเนี่ยเขาเพิ่งเก็บจากต้นใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ยังแข็งอยู่เลย แข็งมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ย ตัวที่เอาไว้ข้างนอกยังแข็งมากเลย เดี๋ยวจะลองมาผ่าดูครับว่า มันสุกหรือยังเนี่ย มันกินได้ไหม แต่ผมบีบดูผมว่ามันสุกแล้วนะครับเนี่ย สุกแล้วเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะสุกมากไปด้วยลูกนี้ มาดูลูกนี้บ้างนะครับ ลูกนี้เนื้อสวยเพื่อนๆ ลูกนี้เนื้อสวยกำลังน่ากินเลย เดี๋ยวมาลองชิมดูหน่อยครับ นุ่มมากเลย สุดยอดเลย นุ่มอร่อยสุกดีเลยอ่ะ ตัวนี้รู้สึกจะสุกมากไป มันอร่อยมากเลยเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวขอสรุปเลยนะครับ สรุปว่า เอามาบ่มนะครับ ในถังข้าวสารเนี่ยถือว่าได้ผลเลยครับ เนี่ยเทียบกับไอ้ตัวเนี้ยที่เอาไว้ข้างนอกเนี่ยโหยังแข็งแข็งโป๊กเลยอ่ะแข็งมากเลยอ่ะเนี่ย ปรากฏว่าตัวนี้ผ่านไปประมาณ4วันนะครับ เพื่อนๆลองบีบดูนะครับบีบแล้วมันจะนุ่มๆนุ่มๆนี่ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็เอามากินได้เลย ใครที่สนใจนะครับลองเอาไปทำดูเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากินตอนที่มันไม่สุกเนี่ยไม่ได้นะเพื่อนๆมันจะมีความขมนะครับมันจะมีไอตัวสารอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นพิษนะครับกินไม่ได้ แล้วก็ หรือว่าใครมีวิธีอื่นๆนะครับก็ลองมาแนะนำกันได้นะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะบอกว่าให้เอาไปบ่มใส่ในถุงกระดาษแล้วก็ใส่พวกผลไม้ใส่กล้วยใส่อะไรพวกนี้นะครับแต่อันนั้นผมไม่ได้ลองดูนะ เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยใส่ถังข้าวสารมันก็ได้นี่นาก็เลยลองดูปรากฏว่าใช้ได้จริงๆวิธีนี้ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะเพื่อนๆได้ผลไม่ได้ผลยังไงมาบอกกันด้วยนะครับ